มีรอยเท้า
Almost got killed to keep that plant safe, but kept on going.
เออ
That's true grit.
บาดเจ็บ ไอ้คนสมัยก่อนนี่มันตามรอยกันได้ยังไงวะโคตรเก่งเลย มาลานโล่ง
ไปง
เหมือนระฆังเริ่มยกอ่ะ
เฮ้ยตุนตุนตุน
อืม โอ้ยหืมกดลืม
เย้ย
จริงๆถ้าถ้ามันรู้สึกว่ามันเยอะเกินอ่ะเอกก็สตันได้นะสตันแมปอ่ะ
ยึดอื้อหือเกือบเริ่มโดน
เผาจนไข่
เย้ยระเบิด การสายฟ้าหรือว่าไอตัวเมื่อกี้
You both used to be thick.
อือฮึ เอาแบบเดินมองซ้ายมองขวามองข้างบน
ต้องหาทางไป อืมอันนี้ดีหน่อยเพื่อนโดดเราก็โดด
อ้าว
เนี่ยต้องให้นำก่อนตลอด โอ้
นี่แหละผู้นำที่ดีต้องโดนก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ้าก็โดน
อะไรวะ เออ
ฮู้ มันน่ามีทีนิ้วหัวเราะวู้ฮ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 ู้
Ooh, didn't expect that in this damn jungle.
โอ้โหอะไร นะ
เก็บเงิน มีอะไรอีกไหม
ฮะรอยเท้าอ่ะ
รอยเท้า นี่ไม่รู้ว่า ที่ผจญภัยมาเนี่ย
Did you break this damn bridge, Edgar?
เราพลาดกล่องอะไรไปหรือเปล่า
Ah, now I need to find another way.
ก็พยายามเดิน รอบไปรอบมาแล้วนะ แต่ก็ได้แค่นั้นแหละ
อืม อืม อ๋อทางนี้ทางไปเหรอ
เอามีอะไรให้
ไอ กล่องตรงพื้นมันจะมันจะยุบตัวลงต้องรีบเดิน
อันนี้มันแค่ดูเฉยๆมันแค่ให้ดูร่องรอยเฉย
ตรงนี้ไปไม่ได้โอเค ก็คืออันนี้น่าจะ เออเดินไปเลย
Oh, that doesn't look healthy.
ต้องไปทีละคน
Better run quick before it sinks.
อือฮึ บุ๋ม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 เก็บตังค์ ต่อยเร็วๆ
แล้วนี่คือ speedrun เหรอเนี่ย
เอาเอาไปทางนู้นไง ต้องรอเพื่อนอีก นะเปิดพิธีเลย
เออแต่แต่แต่ อ๋ออ๋อติดหลุม
Got through.
เดี๋ยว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 มันต้องทางนี้
ตอนนี้เริ่มไม่รู้แล้วอันไหนคือทางไปต่อหรืออันไหนทางจริงทางไม่จริง
ละทางจริง รอเพื่อน โอ้ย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 
ใกล้เลย
I can make it.
เราใกล้แล้ว ตรงนั้นเราจะพลาดของหรือเปล่าลองดูอันนี้มันเหมือนทางไปต่อไม่รู้ วันนี้เสียเวลาเลยเพื่อนไม่ต้องมาก็ได้ปะ
I'm almost there.
อยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่ได้มันบังคับไป
เหรอ
อ่าฮะ
ตรงนี้ต้องวิ่งไกลหน่อย อ่าทางตันชิบหายแล้ว นั่นแปลว่าต้อง ต้องไปตรงนั้นแหละถูกแล้วไม่มีทางไปแล้ว
อันนี้กี่โมงแล้วนะ ห้าโมงครึ่ง
โมงกว่า
ครึ่งแล้ว
ๆอืม
ก็คง chapter นี้
ก็กล่าวว่า เออเดี๋ยวเล่น chapter นี้จบแล้วก็
พักก่อน
พักก่อนก็ได้
พักก่อนนะ
แล้วรอบดึกจะเล่นต่อไหมหรือว่า
เล่นดิ
ไป final
เล่นต่อดิ
นะ เล่นต่อใช่ไหมเอาให้จบไปเลยแต่ว่าเดี๋ยว
เออ กำลังหนก
แวะเล่นรายวันไปก่อนแล้วมาเล่นอันนี้ทีเดียว อันนี้ไปไม่ได้ ถ้าเดินตามเพื่อนคือมันแบบมันยังจำไอ้นี่อยู่ไงมันยังจำน้ำหนักของเพื่อนอยู่ไงมันก็เลยโดน damage
Out of my way!
มีกล่องอยู่ข้างบนน่าเก็บเหลือเกิน
ต้องห้อยโหนมาเหรอ
ได้ไหม มันมีกล่องอยู่ข้างบนตรงเนี้ยเก็บไงอ่ะ หรือว่าต้องโหนใช่ปะ อ๋อยิงได้โอเค มันไม่ขึ้นไอคอนไง
ไอคอนอะไรนะไอคอนกู บอ
Can't make it without a rope.
ทำไมอ่ะ อ่าอันนี้ถ้าเป็นเชือกอ่ะถ้าเป็นสายรักเชือกต้องเปลี่ยนเป็นหน้าไม้นั่นเอง
หน้าไม้
อ๋อต้องมาเอาเชือกก่อน เราเจอเชือกแล้วเนี่ยเราต้องมาเอาเชือกก่อน
เก็บออนไลน์ได้ปะล่ะ
อ่านั่นเองอยู่ตรงนั้นรอแป๊บ มีสองคนนะทำหน้าที่เก็บแบบออนไลน์
This could come in handy.
เรียบร้อย
แล้วมันต้องเปลี่ยนกระสุนเหรอ
ก็เปลี่ยนเป็นหน้าไม้แค่นั้นแหละ
เปลี่ยนยิงกันไหนวะ ยังไงไม่เข้าใจเว้ย เออ
ก็เล็งหน้าไม้ไปตรงจุดที่มันให้ให้ยิงอะที่มันเป็นรูปเชือกว่ะ
อ๋อ อยู่สักไกลเลยแล้วก็มองสักใกล้ ไม่รู้
I hope I don't bring this thing down on top of me.
อืม
ไอเรานึกว่าต่อแล้วโรยตัวเฉย
เราจะทำแบบนั้นไปทำไม
ไอ้กันเราไม่รู้
ไปตรงนี้น่าจะตู้เปล่าหรือว่าไง
อ๋อ อันนี้ต้องไปกับเพื่อนเหรอ ไปคนเดียวไม่ได้ บอส
โอเคถ้างั้นก็ต้องไปทางนั้นแล้วล่ะ
อันนั้นทางตันเหรอ
เก็บของเฉยๆไม่มีอะไร
อ่ะ และบอสก็ได้เข้าไปเลย
Gotta squeeze through.
เดี๋ยวมาถึงเราเป็นรอยเท้า อืมพระจันทร์สวยพระจันทร์กลมบล็อกเลยแล้วทำไมพระจันทร์มันดูใกล้จังวะนี่มันโลกจริงวะเนี่ย
More footprints. They lead to that church
เฮ้ยข้างหน้า
หรือว่า
over there.
วงโคจรของพระจันทร์มันที่นี่
คอนวอย
ไปไม่ได้ ได้เวลาแล้ว
ต้องอัพหน้าไม้แล้วหลังจากนี้เรา
ต้นมัน
ยุย พอบอสบอกตุ่นปุ๊บโดนเต็มๆเลย เอาแล้ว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  ถีบ เฮ้ยลบ ไม่พ้น ดีนะมันเล็งใครเล็งมัน เฮ้ยตุนอยู่ไหน
โอเอกลองนึกสภาพแบบเล่นคนเดียวเลย
หล่นลุมมา
อืม
เปีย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  ลบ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  มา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  เฮ้ยจะ แขนหายเลยแล้ว
อืม
เฮ้ยตัวระเบิดมา
อืม อ้าวจิ้มอะไรเนี่ย ปิ้ว ตรงนี้ข้ามได้ ทางนี้ไปไม่ได้
ลานบอสมันจะมีแค่เส้นเดียวอยู่แล้วนี่
ก็เผื่อมันมีของข้างทางไงลองเดินดูแป๊บหนึ่ง
อ่าฮะ
อืมเพราะว่าตรงนี้มันกว้างมากอะ นี่ไงตรงนี้ก็ไปได้
อันไหนทางไปไหนทางที่เรามาวะ
ก็ส่วนใหญ่ถ้าเกิดทางที่ไปต่อมันน่าจะต้องไปกันสองคนแหละ ดูง่ายๆนี่เก็บตังค์เฉยๆไม่มีอะไร
ยืน อ่ะยืนเป็น
เอกน่าจะไปต่อเพราะว่ามันไม่มีทางไปต่อแล้ว
อ่ะฮะ ยืนเป็นพนักงานต้อนรับแล้ว
อืม อ่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะแปลว่าทางหลัก ฮึบฮึบ ทางที่มีไฟน่าจะเป็นทางหลัก แล้วมันก็ไปไม่ได้ไง
<laughs> ก็ต้องไปทางหลักทันที ชอบทำแบบทางแยกมาให้เราอยากจะเดินไป
ก็อยู่แล้วเอ้ยตรงนี้โดดโดดได้ เอ้ยแต่ว่า ลองไปสำรวจกันตรงนั้นอ่ะ เออมีอะไรไหม
มีตังค์
เพราะว่าทางที่อ่าทางทางที่ทางนี้เป็นทางหลัก เฮ้ย
I'm taking it.
แสงมันจ้าสินะเลยไม่เห็น
อืม
เฮ้ย วูดู เราจะไม่ได้เจอไอ้นี่แล้วเหรอเนี่ยเราจะเจอพวกซาตานแล้วเหรอ
ไอ้พวกแวมไพร์อะไรมันก็มาจากซาตานเหมือนกันนะ
Doesn't look inviting, but
โนเบม
let's say I trust you, Edgar.
บาโฟเมต อะไร
อืม บาโฟเมตนี่ที่เป็นนักร้องเลย
อันนั้นอะไรวะ
Just burn it.
ชื่อเหมือนนักร้องจริงนะบาโฟเมต
เออ เอา
อืม อะไร
เปล่าไงปืนไฟมันไม่ scope ไง
ปืนไฟ scope ไม่ได้
<laughs> ก็ใช่ไงก็เลยแบบพอเรากด scope ปุ๊บเป็นหน้าไม้ไง
เออถึงจะบอกว่าพยายามอย่าหลง
ไม่ค่อยได้ใช้ไง
ไม่มีอะไรไม่เป็นไรทางหลักเลยทางหลัก แต่ปืนไฟ stun ได้ดีนะแต่ว่าบางทีแบบเอกโดนลุมเนี้ยก็ชักปืนไฟออกมาแล้วกวาดเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันก็
That's tight.
มันจะมันจะทำให้ศัตรูช้าลง
Burn, you bastards! Edgar,
เอ็กซ์แกรส เพื่อนเราไปไหนวะเพื่อนเรามันมาลึกขนาดนี้ได้ไงวะ
I'm stuck in
มันไปได้ยังไงวะ ส่วนใหญ่เพื่อนมันมาอีกทางอ่ะเรามาทางที่ลำบากกว่ามันมาทางลัด
เออ โอ้ ทางลัดที่ลำบากกว่า
มักจะเป็นแบบนี้เสมอ
เนี่ย
เออ มันมาทางลัดไง
โอ้อันนี้อันนี้จำได้ว่าจะเจอศัตรูตัวใหม่เตรียมปืนไว้พร้อมเลย
Gates.
โอ
I have a bad feeling about this.
้ แป๊บหนึ่งดูว่ามีอะไรเก็บวะ
ย้ำเลยนะว่าต้องเตรียมปืน ดูปืนด้วยเออ
โอเคซื้อเลยอันที่หนึ่ง ของหน้าไม้
ซื้อเลยเหรอ
สกิ perk มีอะไรไหม เออฮะ หมัดสายฟ้าเราไม่ค่อยได้ใช้เลย เอ๊ะตามสภาพ
หมุนพร้อมกันเลยไหมล่ะ
อ้าว หมุนคนละอันนะ เรายังหมุนไม่ได้
หมุนดิ
นึกว่าหมุนพร้อมกัน
หมุนดิหมุนเลยมันหมุนพร้อมกันไม่ได้อยู่แล้วเองมันเกมเล่นคนเดียว
เผื่อมาสองแล้วเปลี่ยนโค้ดไง
โอ้
อ๋อ เอาแล้วไง puzzle เอาเอา
เอ็กก้า
เราต้องทำทางเดินไปฝั่งนู้นนะดิก็ต้องเรียงบันไดอะดิ
ใช่แต่ว่านี่เอกถ้ามาถ้ามาฝั่งเนี้ยมันจะนี่ได้มีของ
อ๋อ
แต่ละเรามีวิธี เคยทำอยู่ ต้องเอามาเรียงกัน
แต่เราต้องเดินจากตรงไหนอ่ะ จากตรงกลางเหรอ
ใช่ต้องเดินจากตรงกลาง เดี๋ยวดูกัน
นู่นไหนอันนู้นอ่ะ
อันนี้ต้องเอาออก มันมันต้องเลื่อนตามเส้นไงเอกเห็นเส้นปะตรงพื้นอะ
อ่าฮะ
ถึงแม้ว่า puzzle จะมีน้อยแต่ก็ใส่มาก็ให้มันดูมีสีสัน
อันนี้ก็น่าต้องเอาหลบสินะ
อืมนี่นี่เอาหลบมาช่องนี้ก็ได้
เออเอาจะจะจะมันไปแล้วก็ไปเลยเนี่ย
อืมเลือกดีๆซ้าย
อ่ะ
เอาชัวร์ใช่ไหม
มันกดแล้วมันไม่ไปเลยงงไงก็เลยอ่ะ มันเลื่อนดึงด้านไหนด้านนั้นไง
อืม
นึกว่ามันจะมันไม่เอียงแบบเครโทส
ไม่เอียง เดี๋ยวนะ ต้องเอานี้ออกมาก่อน
<laughs> ก็ดึงดึงมา เอา
อ๋อตัวละคร ไม่ไม่ไม่เอกไออันอันนั้นน่ะถูกแล้วที่เอกนั่นน่ะ
อ่ะก็จะต่อไปทางนู้นไม่ใช่อ่ะถูกแล้วเหรออ่ะ แต่บีวะ
นี่ไงมันต้องดึงนี้กลับไง
อ่าอ่า ก็เรา จะอ้อมมาเอาของไม่ใช่เหรอ
นี่ไงก็เดี๋ยวเอานี้มาไง
อ่าอ่า
เอกขึ้นไปยืนดูดิ
อ่าฮะเดี๋ยวแป๊บนึง ได้แล้วใช่ไหม
เนี่ย
เลี้ยวแล้ว
มันคือ perk ใหม่ เอเกอร์
เนี่ยมันควรเราอยู่ตรงเนี้ยตั้งแต่แรกแต่มันไม่ไปไง
อืม อ่ะตอนนี้มาแล้ว
เฮ้ย
ยิงไข่มันเอก
ใครมันเหรอ
อืม
อุ้ย มัน มันยิงเราอยู่อะ หลบยังไงเนี่ย
ไอ้หลบถ้าหลบพึ่งก็คือยิงสวนกลับไปเลยไงตรงตัวแม่มันจะล้ม อย่าลืมฮิวนะ
ไม่บอกก็ลืมแล้วเนี่ย
ตัวใหญ่ไหม
หลัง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  อย่างหลังเราเนี่ยแหละ <laughs> เฮ้ย
เดี๋ยวตีอยู่
อะไรอะ
อืม
ล้มไปแล้ว เราล้มไปแล้ว
อืม
มาแล้ว
มันลิงก์ในตัวเล็กอยู่ไงมันก็เลยยิงไม่ได้ต้องยิงไข่มันให้แตกก่อน
มันติดไฟนี่เอง อุ้ย reload พอดี
ร้อยเตะอืม
เอ้า
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เออตายซะ
<laughs> เฮ้ย
บอกไงเพื่อน
จะแปลงร่างได้จากเสียงเนี่ย
Thanks for the hand, but I had it under control.
Can tell.
I found the plant. The locals call it La Orchid de la Vida or something foreign like that.
เจอดอกไม้
We get this back to Calico, squeeze it out, and maybe we have ourselves a way to turn this around.
จะเก็บเอาไว้แบบ
I'm sorry I got you into this.
ช่วย ช่วยพ่อปะวะ
Yeah, getting your ass out of the fire has kind of become a habit.
Edgar, you can't keep doing this forever.
When those ticks attacked the manor, what did your father do? Run? Nah. He kept on squeezing the trigger. That's what he did. People like us don't retire, Jesse. Even if you're lucky enough to live long enough,
อื มสี่ชั่วโมง
you'll soon realize there's nothing waiting for you.
อย่างเพลีย
สี่ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวนี้
There is no normal for people like me or your father.
วันนี้จบแน่นอนนะ ถ้าตอนคืนเล่นอีกรอบเนี่ย
And I was <sighs> naive to think there might be some normal for you.
แต่ก็ดูอีกทีหนึ่ง เพื่อเก็บไว้รอบหน้า
Anyway, now that just about everyone else in the Institute is dead, I figure you and your daddy are gonna need all the help you can get to build things back up again.
Well, first you give me those pretty flowers, then you get all emotional on me.
ก็รอบรอบกลาง คืนเล่นอะไรก็บอกเลย
Edgar, you ain't gonna try to kiss me now, are you?
You little shit. <laughs>